เกมสำหรับตัวแม่ตัวมัมค่ะ
โอ้ยซึ่งจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เด็กคนนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
ขึ้น warning ตรงนี้ไว้ก่อนเลยค่ะว่าเป็นเกม 18 บวกค่ะ ใครอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ปิดคลิปไปได้เลยนะคะ
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกแบบรายเดือนใหม่มาแล้วจ้า เราจะมี3ระดับเหมือนเดิม ระดับแรกครับน้องแชมพู
ชาวบ้าน 2 กองกำลังเสริมค่ะ 35 บาทต่อเดือนก็จะได้รับอีโมจิท้ายชื่อค่ะ แล้วก็สิทธิ์คอมเมนต์ในช่องพิเศษสำหรับ member ด้วยค่ะ
ลำดับที่2ครับ องครักษ์พิทักษ์กำลังใจ 150 บาทต่อเดือน สิทธิดูวิดีโอก่อนใคร และกิจกรรมร่วมสนุกสำหรับ member โดยเฉพาะครับ
ลำดับที่ 3 นะคะ ก็คือรัชทายาทประกาศลุยสุดกำลังค่ะ 300 บาทต่อเดือนนะคะ จะได้สิทธิ์การดูวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็รับของที่ระลึกและเข้าร่วมงานอีเวนต์ฟรีเลยค่ะ และมีสิทธิ์เข้ารับชมรายการสดฟรีของ member ที่ครบ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง bgn Squad นะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วค่ะแชมพูค่ะ
มันมุกค่ะ
โอเค ก็คือวันที่ 8 มีนาเนี้ยเป็นวันสิทธิสตรีเนาะเราก็เลยจะมาแนะนำบอร์ดเกมค่ะ
อืม ค่ะ
เกมสำหรับตัวแม่ตัวมัมค่ะ
โอ้ย
ให้ทุกคนรู้จักกัน
เหมาะกับพวกเราเลยนะ ความเป็นตัวแม่แบบนี้
งั้นอันนี้ขอเป็นตัวลูกได้ไหม
<laughs> ตัวลูกโอเคนี่เป็นตัวแม่ให้
โอเค ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีเกมอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าบางเกมเราไม่เคยเล่นเนาะแต่ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะคะสำหรับเกมแรกของเรานะคะ
อ๋อใช่ใช่
เป็นเกมที่มีชื่อว่า Her Story ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วว่า
อืม
Story ของเธอ เรานะคะจะรับบทเป็นนักเขียนท่านหนึ่งที่จะต้องเขียนถึงเรื่องราวของหญิงสาวผู้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ขับเคลื่อนสิทธิสตรีนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องเลือกมาว่าเราจะเขียนหนังสือของใครแล้วเราก็เลือกบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์มานะคะ แล้ววิธีการที่เราจะเขียนหนังสือได้นะคะ ก็การจะเขียนหนังสือ1บทเนี่ยจะมีทรัพยากรต่างๆนะคะ ก็จะมีการระบุไว้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง เราก็ต้องเก็บการทรัพยากรต่างๆให้ครบ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นหนังสือ1เล่ม ซึ่งความพิเศษนะคะของเกมนี้ก็คือพอหลังจากที่เราเนี่ยเขียนหนังสือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาการ์ดทุกอันนะคะมารวมกันแล้วก็กลับด้าน แล้วก็ใส่ปกหลังจากนั้นนะคะมันจะกลายเป็นหนังสือ1เล่มจริงๆที่เราสามารถที่จะเปิดนะคะ
อ๋อ
แต่ต้องกลับด้านก่อน <laughs> กลับด้านแล้วก็เปิดค่ะ แล้วเราก็จะสามารถอ่านข้อความต่างๆที่แบบเป็นชีวประวัติของเขาได้
โอ้ยเจ๋งมากเลย
สุดยอดมากๆ แต่ว่าเกมนี้นะคะ ยังไม่มีแปลไทยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องแบบใช้ความสามารถในการแบบแปลภาษานิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์สิทธิสตรีอย่างเงี้ยรับรองว่าชื่นชอบแน่ค่ะ
ก็เกมต่อมาค่ะ เกมนี้ชื่อเกมว่า Votes for Women ค่ะ เกมนี้ก็คือเราจะมาสู้ค่ะ เพื่อการเลือกตั้งของสิทธิสตรีในสหรัฐอเมริกาค่ะ
โอ
ช่วง้ปีคริสตศักราชประมาณ 1800-1900 ค่ะ ก็คือสมัยก่อนเนาะผู้หญิงเนี่ยในอเมริกาเขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่ว่าจะไปเลือกตั้งเลย
อืม อืม
ทีนี้เราค่ะก็จะมารับบทเป็นผู้สนับสนุนการเลือกตั้งค่ะของสิทธิสตรีพยายามทำยังไงก็ได้ค่ะหาพรรคพวกเพิ่มหรือว่าพยายามทำให้รัฐต่างๆเนี่ยเห็นด้วยกับการรับร่างกฎหมายการเลือกตั้งค่ะให้ผู้หญิงได้มีสิทธิ์มีเสียงขึ้นมา
อืม โอ
อ่าแล้วก็จะมีคนนึงค่ะเล่นเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมค่ะก็ต้องขัดขวางไม่ให้เราสามารถทำให้สำเร็จได้ค่ะเป็นเกมที่เหมือนจะเรียกว่าเป็น
้
war game ก็ได้ค่ะเป็นแนวแบบเกมสงครามอะไรอย่างนี้เกมนี้ก็เป็นเกมที่จริงจังเรื่องประวัติศาสตร์มากเลยเข้มข้นมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันมีกิมมิคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเกมเนี้ยเขาจะมีเหมือนแบบจำลองเอกสารต่างๆที่เคยใช้ในช่วงการแบบเรียกร้องสิทธิ์ในอดีตเนาะใช่แล้วก็แบบเป็นแบบเหมือนลำดับเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเขามีใส่อยู่ในเกมด้วยค่ะก็เป็นเกมที่
อืม โอ้ ค่ะ โอ้แสดงว่าใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะเกมนี้ก็คือเหมาะมากค่ะ
ต้องชอบแน่ๆเลยอะ เกมที่แล้วของน้องแชมป์นะคะมาจากคศ1800ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของพี่ก็คศเดียวกันเช่นเดียวกันค่ะ1,800 เหมือนกันนะคะซึ่งเกมนี้นะคะมีชื่อว่าคาตินี่ค่ะที่มาของเกมนี้นะคะมาจากการที่แบบเรียกร้องสิทธิในเรื่องของการศึกษาของผู้หญิงในประเทศอินโดนีเซียซึ่งจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
อืม
เด็กคนนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ซึ่งจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เขามีความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานี่แหละแล้วเขาก็เหมือนเขียนจดหมายระบายนะคะความอัดอั้นตันใจนั้นทำให้เกิดเป็นที่มาของเกมนี้ก็คือเป็นชื่อของเด็กหญิงคนนั้นนั่นแหละคาตินี่นั่นเองค่ะซึ่งการเล่นเกมนะคะก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องจัดการบริหารในโรงเรียนนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คืออาจจะมีการจ้างครูมีการแบบหาหนังสือที่แบบตรงกับความต้องการอะไรเงี้ยต่างๆมาให้กับเด็กๆได้เรียนนะคะแล้วก็เพื่อที่จะผลักดันให้เด็กๆแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนจบแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้แล้วก็ไปผลักดันสิทธิสตรีต่อไปโอ้เป็นเกมที่แบบจริงจังมากๆนะ
อืม อ๋อ อืมเป็นเกมที่ดีมากเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะแบบส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาของผู้หญิงด้วยถ้าเกิดว่าใคร่นะคะอยากลองเล่นต้องลองนะคะ
ใช โอเคค่ะต่อไปก็คือจะเป็นเกมที่จริงจังมากๆอีกเกมหนึ่งอะ
ค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเกมตัวแม่ตัวมัมนะคะอันนี้ก็แม่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นแม่นกค่ะ
อืม โอ้จริงจังสุดๆเลย
ชื่อเกมนี้ก็คือ Wingspan ค่ะ เกมนี้ค่ะก็คือเราเป็นแม่นกแล้วคนออกแบบค่ะก็คือเป็นผู้หญิงด้วย
โอ
อ่า
้
คนนักออกแบบเนี่ยก็คือเป็นนักปักษาวิทยาค่ะเขาไปออกไปถ่ายนกมาเป็นแบบร้อยๆตัวเลยแล้วเขาเอานกพวกเนี้ยมาทำเป็นเกมค่ะเกมนี้ก็คือ
โอ้ อืม
artwork สวยมากแล้วก็เราก็จะมีนกมากกว่า100ชนิดเลยนกแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันด้วยค่ะเกมนี้ค่ะเราจะมาทำการทอยเต๋าค่ะเก็บทรัพยากรแล้วก็เลี้ยงนกค่ะให้นกวางไข่แม่นกวางไข่แล้วก็ฟักไข่ค่ะ
อื อืม
เป็นเกมที่เล่นเพลินๆชิลๆค่ะเหมาะกับการเล่นได้แบบกับครอบครัวก็ได้หรือว่าเล่นกับใครก็ได้เลยเกมนี้ใช่ค่ะ
อ่า แต่แบบพิเศษสุดก็คือ artwork สวยแน่นอน
ใช่ค่ะ
มีแม่นกไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ต้องมีแม่หมอกันบ้างดีกว่านะคะ กับเกมนี้เลยค่ะที่มีชื่อว่า Medium นะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เหมาะกับคนที่รู้ใจกันมากๆ คนที่แบบมองตาปุ๊บอุ๊ยรู้เลยว่าคำในหัวคืออะไร
อืม
วิธีการเล่นนะคะ เราก็จะมีคลังคำศัพท์ของเราเองนะคะ แล้วก็เปิดทีละคนสมมติพี่มุกเปิดคำนึงปุ๊บ แล้วน้องแชมป์เปิดอีกคำนึงปุ๊บนะคะ เราก็ต้องพูดคำตรงกลางพร้อมกันให้เป็นคำคำเดียวกันให้ได้
อุ๊ยอยากลองเล่นจังเลยค่ะ
ได้เลยค่ะอ่ะถ้างั้นเนี่ยพี่มุกเอาคำแรกคือคำว่าโซดา
งั้นเอาเป็นคำว่าคิงคองแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะสาม
สามสองหนึ่ง
เฮดเค
เฮดเค
โห ใจตรงกันมากเลยอ่ะ เพราะว่ากินบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เอามาตั้งไว้กินเลยค่ะอืม
อ๋อจริงๆ เพราะว่าอร่อยมากนะคะ ดื่มแล้วคือชื่นใจสุดๆไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีหลายรสชาติด้วยอร่อยมาก
ใช่แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะคะ แล้วก็เราจะได้คะแนนต่อเมื่อเราพูดคำตรงกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคำไม่ตรงกันเนี่ยเราก็จะต้องเล่นใหม่ไปเรื่อยก็คือจะมีทั้งหมด3รอบนะคะ ถ้าเราคำตรงกันตั้งแต่รอบแรกจะได้ทั้งหมด3แต้ม ถ้าเกิดว่ารอบที่2ตรงกันได้2แต้ม รอบสุดท้ายตรงกันได้1แต้ม ถ้าเกิดไม่ตรงกันสักรอบเลยก็ไม่ได้สักแต้มเลยนะคะโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกปรือในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันให้มากนะคะ
ๆอืม
เพราะเราเป็นตัวแม่ตัวมัมเช่นเดียวกัน
โอเคค่ะเกมนี้ค่ะเราจะมารับบทเป็นแม่ครัวกันค่ะคือเกมชื่อว่า
โอ้ย
Kitchen Rush ค่ะเกมนี้ใครเคยเล่น Overcooked ในคอมนะคะเกมนี้ก็บอกเลยว่ามีความคล้ายคลึงกันมากตรงที่ความวายป่วงความแบบวุ่นวายความตีกันทั้งที่เป็นเกมช่วยกันเนี่ยก็คือสนุกมากๆเลยค่ะโดยในเกมนี้ค่ะเราก็จะมาช่วยกันค่ะรับออเดอร์ลูกค้าเสิร์ฟอาหารค่ะแล้วก็จะมีการแบบเลือกจานล้างจานค่ะทำวัตถุดิบแล้วก็ไปหาซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาทำอาหารวุ่นวายในครัวทีนี้ค่ะมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆด้วยอย่างเช่นบางทีเตาพังวัตถุดิบแบบหมดอายุอะไรแบบนี้แล้วก็เกมเนี้ยเป็นเกม
อืม อ๋อ ค่ะ อืม อา อืม
real time ด้วยค่ะเป็นเก้มที่แบบเราจะใช้นาฬิกาทรายเนาะในการแบบพลิกไปพลิกมาแล้วก็ทุกคนเนี่ยทำพร้อมกันไม่มีลำดับ
โอ อืม
turn มันจะแบบต่างคนต่างทำอยู่ประมาณหนึ่งมันก็จะวุ่นวายว่าแบบอุ้ยตรงนั้นหมดนาฬิกาจะหมดแล้วตรงนี้จะเสร็จแล้วเออ
อา เออใช่เออทำเสร็จหรือยังเร็วๆสิเชฟใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเกมที่ตัวแม่ค่ะตัวแม่ <laughs> ตัวแม่
<laughs> ตัวแม่ตัวแม่ครัวจริงๆ
ตัวแม่ครัว
และเกมต่อไปนะคะที่ตัวแม่ตัวมัมอย่างเรานะคะต้องเล่นนะคะก็คือเกมนี้เลยค่ะ Villainous นะคะซึ่งเกมนี้นะคะเป็นเกมที่เรานะคะจะจำลองตัวเองเนี่ยกลายเป็นตัวร้ายในดิสนีย์ มีใครชอบดิสนีย์ไหมคะน้องแชมป์ชอบดิสนีย์ไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
โอ้ยพี่ก็ชอบเหมือนกันซึ่งตัวร้ายแต่ละตัวนะคะก็จะมี mission ที่แตกต่างกันไปใครที่สามารถดำเนินไปจนถึง mission ของเราได้ก่อนนะคะก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยตัวอย่างเช่นมีตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวร้ายในเรื่อง Little Mermaid เออร์ซูล่านะคะเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือการที่จะต้องไปชิงตรีศูลมาให้ได้ถ้าเกิดชิงตรีศูลมาได้ปุ๊บก็จะชนะเลยแต่ว่าก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันก็จะต้องบริหารจัดการไพ่ในมือต่างๆนะคะซึ่งสำหรับเกมนี้นะคะตลกมากแปลกมากเพราะว่าปกติแล้วตัวเอกเนี่ยจะเป็นตัวละครที่คอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีไพ่ตัวเอกนะคะสามารถที่จะนำการ์ดต่างๆนั้นอะไปแกล้งเพื่อนได้ไปทำให้แบบเพื่อนมีอุปสรรคได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเกมที่ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบดิสนีย์ต้องลองค่ะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เราเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วด้วย
โอเคค่ะ เกมต่อมานะคะ เป็นเกมที่ต้องขึ้น warning ตรงนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าเป็นเกม 18 บวกค่ะ ใครอายุต่ำกว่า 18 ปี ให้ปิดคลิปไปได้เลยนะคะ เกมนี้ค่ะ ชื่อเกมว่าเกซาวน่าค่ะ เกมนี้ก็คือเป็นเกมที่แบบตัวแม่ตัวมัมที่สุดใน list ที่เรา list มาเลย
ว้าว
เกมนี้ค่ะก็เป็นเกมที่เราจะต้องไปพยายามตกผู้ชายในซาวน่าให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยเราก็จะมีตัวละครของเราเนาะ ซึ่งตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีแบบรสนิยมแล้วก็ความต้องการต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันไปค่ะ
โอ้
มี type มี taste ที่แตกต่างกัน แล้วเราก็จะเข้าไปเที่ยวในบาร์ค่ะ กับแก๊งเพื่อนๆของเราเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ไปดูค่ะว่าเราอยากจะจีบใคร
อา
ซึ่งคนที่เราให้จีบเนี่ยก็จะมี type ต่างๆ และความสนใจเหมือนกัน การที่เขาจะจีบเราได้ เขาจะต้องสนใจเราเท่านั้นค่ะ ถ้าเขาไม่สนใจเราเลยเนี่ย เราจะไม่สามารถจีบเขาได้นะคะ เป็นเรื่องของ
อืม
consent ค่ะ ในเกมนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปในห้องต่างๆ ในซาวน่า แล้วห้องต่างๆเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไป อย่างเช่นบางห้องค่ะ ก็จะมีระบุไว้เลยว่าห้องนี้เข้าไปเราจะไม่เห็นหน้าคนที่อยู่ในห้องค่ะ
โอ
เราก็จะสุ่มจีบขึ้นมา
้
วิธีการจีบค่ะ จะทำการทอยเต๋า ทอยเต๋าเนี่ยก็จะดูว่าเราจีบติดไหม
อา
แล้วถ้าสมมติ
แล้วถ้าเกิดจะจีบติดต้องแบบก็ต้องเขาก็จะมีกำหนดเต๋าเลขมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเลขเต๋าใช่ใช่ก็หลังจากที่ทอยเต๋าจีบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะตกผู้ชายคนนั้นสำเร็จแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันหลังจากนั้นว่าเป็นยังไงต่อค่ะด้วยการทอยเต๋าอีกลูกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขแบบเหมือนเอฟเฟกต์ตามมาแตกต่างกัน
อา
อันนี้ก็คือเราสามารถเล่าเกมเท่าที่เราสามารถเล่าได้เนาะก็ถ้าอยากรู้ว่าเกมมันแบบ
โอเค <laughs>
18 บวกหรือว่าลงรายละเอียดลึกเข้าไปเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปสัมผัสกันเองค่ะ
ค่ะ
ของเราก็คือลองเล่นกันเองแล้ว แต่ไม่สามารถออกอากาศได้ค่ะ <laughs> เกมก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของรวมบอร์ดเกมสำหรับตัวแม่ตัวมัมค่ะ เนื่องในโอกาสวันสิทธิสตรีเนาะ
อืม ใช่ค่ะซึ่งมีทั้งเกมที่จริงจังแล้วก็เกมแบบปาร์ตี้ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะคะ
โอเค ใช่เลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเล่นกับเพื่อนดูรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ
สำหรับคนที่อยากดูคลิปอื่นๆนะคะ ของพวกเราแล้วก็ สนใจอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง bgn Squad ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย